เชียวลักหันซีซั่นหันจะไหนก็ได้อัพของพวกนี้ทั้งหมดอยู่แล้วทำมิ้งบุพานนมึงอัพไปแต่ละอันรถอันของพวกนี้นี่ต้องเออเอาตัวไหยวะสระนี่ใช้ตัวนี้อัพของพวกตั้งแต่อาวุธลักอวุธทองเสื้อมือตีนใส่หีนี่ บัตอัพแล้วนี่เออบัตตอนอัพหันใส่พวกตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์นี่พราะโมชันโมนใส่จนมึงขาดพันพราะบบืนหารลินเอาจริงได้อัพเต็มนี่อันนี้นี่ไตรกิจไส่เป็นมกะกหลายร้อยถ้าโมใส่ตัวเอาตัวมดกูบปซื้อยู่ห้านค่าแล้วก็อัน อัพอันพวกของประดับนี่พร้อมของประดับพันบริไซน์เฮนอัพใส่เปิดเอาประดับสนิทเดียวกันนะอัพแบบสไลค์กล่องมันนี่กล่องมันนะเปิดใส่เอาเส้นเดียวกันเลยอันของพวกอัพทั้งหมดก็ะหรืว่า ลงตัวก็ว่าลงนซิสันเดียวกูว่าตัมนังก็ว่าตัวอะปรติบกันมีแต่นี่นี่ว่าต้องใช้ของเดียวกันเพราะมันได้เปอร์เซ็นต์หน่อยเอ่อสละตัวกองทีเอาไรแบบนี้่ป่ะไปด ตรที่สองนี่ที่สองเออจะไหนมันก็ใแัพเต็มทุกอันนี้แล้วเสันบบพานเคียวต้องได้ลงทุกมืออีกมือสองห้องจะไหนก็บบพันทามือบบลงทุกมืออันนี้นี่มันเอาของเส้นนี้เจอกัน ที่เลือกเอาตามครูก็ได้หรือว่าเลือกเอาธาตุใดก็ได้มันเป็นเพิ่มตามธาตุระเมียดก็คือเกียรวมือจะเป็นธาตุไฟน้ำแข็งไงบ่เกียรวให้เป็นซื้อปแปลกๆไปซ่อมเกียรวมือที่เนี่ยสองอันนี้มันสลักกล้องมันยืดๆมันเสียเอาธาตุใดก็ได้เลือกซ่อมกันหลาย,ลายก้อนรถเอาเลือกเลือกได้สองก้อนก็นกนพอมีได้สองซ่อมเลย บรต้องเลือกซ้ำกันสองซองธาตุเดียวลินสองธาตุดีกว่าอูลินตัวแรกกับตัวที่สองเปิดซ้ำกันแล้วก็อัพอัพตัวซ้ำกันเอาตัวซ้ำกันอัพตัวนี้นี่ตอนอัพเกียร์นี่ออก็เปิดตัวสระกล้องน่ะ กล่องมันคล้ายๆแนวนี้แหละเดี๋ยวมึงไปหาเองแล้วมันก็ใส,ตส่ตัวซ้ำกันทันแหละนี่วิธีอัพตัวแรกนี่มันอันพวกนี้ใส่ตัวซ้ำกัน แต่ว่าตัวเผ็ดตัวสุ่ท้ายตัวอวกอัพหันจนอัพอีสระเอยวชิกอัพตัวชิกอัพตัว,วนี้ลดนี่เปิดเทมแลบไปห้องงานไปท่ารถเพิ่มระดับรถมันมันต้องการอย่างเราชิกชิกไปก่อน มันก็โหเลยชิกสุบกูชิเลยอันนี้มันต้องการมันก็ใส่เไปเลยแต่ตัวนั้นมันต้องการตัวซ้ำกันถ้าก็มาอัพตัวคันนี้ให้มันเป็นคันสิบโลแมงสิบเออตอนแรกครับมันต้องให้บวกสามสิบก่อน่บวกสามสิบปุ๊บแล้วมันถึงให้อันเอาตัวซ้ำกันหันมาอัพเป็นคันโลแมงสิบมันต่างจากตัวอื่นนิดนึง วันนี้หมดแล้ววะว่าเออวันนี้วัตถุดิบถามมึงวัตถุดิบหมดแล้วนี่มันเต็มที่ไปเต็มที่คลิกแค่แป๊บๆเลยมือใช้มือใช่ไหมเต็มที่เ้ย ฟามเพิ่งไปหัางมันน้อยๆกูในะนำให้ฟารมตู่มือ 1, 2, หนึ่งสองห้องหรือว่าซานสิบปลายนาทีก,กดบอดปลาไปรถอย่าไปปิดจอเลยบุคนะคุ้มเลยสวะกูกูเขียนว่าอันนี้ก็เมืองคา้าพิอ่อนภาคเหนือเขียนทะมู้ดเว้ ไอ้ด็กข่าวร้อนๆนะเด็นยาอยู่อยู่อยู่ขว้ะขว้เทิงนันไปหาคนรถแล้วกูจะไปให้มึงเลยซะคบเสียเวลาใช่ไหมไปไกลเรื่องไอ้สัตว์ตูวเชียวมันสอนมึงเห็นมึงก็บอกอยู่แล้ว ซื้อนนี่ก็ซื้อสองซอสอันนี้แหละแต่ว่าตอนเปิดใส่งานมึงหิบลงไมันจับเวลาเนยมึงเปิดใส่งานแล้วมึงบุลงก็เสียทิ้มือสองหอบนึงมันซืได้ของหลายกว่ามึงสิ้ไปไฟฟ้าปกติหลายสิบเท่าเลย ฟาร์มเรียกมอนแม็กตัวนี้นงถามผอุย้ยต้องลุกบาก,าก่อามไันส์เดี๋ยวกูยังไม่ซื้อสัต์ซื้อมาแต่ต้องกดใส่อยู่นี่ก็ได้กดกดหามันนี่อบอกมันมีจอกอันมา ตัวปุ่มทีสองมันซื้อเครื่องนาปุ่มแรกมันเข่าหม่มจะลงลงดานมาหะเลยนะมึงมีสองซองคลิกเลือกสองซอ,อ,อ,องแล้วก็กดเขา่าแล้วมึงก็ย่างไปหาบอดที่มีมอนกูไปยากฟาร์มตอนนี้เธอขกุกลินอมือถืออูไยากปะมือถืออูรีเกียรมือเนาะฟาร์มูีคมอมเปล่าเขาห่มแล้วก็ย่างไปหามอนแล้วก็กดหมวดโอ,โโอุตโตมันก็ตีเองปะไว้ตามจังวน2ซองทมึงนิน นี่มิสิบอกว่าถามึงเรื่องเบาไหวมอนขนาดมึงกูบอกเค้าไว้ก่อนบางทีมึงจะลืมจังไหนเกียดนี่โคตรยามันก็เพิ่มในเดียวแค่แล้วมันตั้งดี a u l t มันก่อนมันสิกดโคตรยาเรื่องมันต้องตามกวสามสิบปกติใช่ไหมนี่แต่กูไปตั้งเก้าสิบเพราะว่าเลือดตามกวเก้าสิบปุ๊บมันก็เพิ่มเลือดให้ จะเปิดเซนไอ้เคี้ยบวติมซ้ำขันว่าเลือดตามก็เก้าสิบปุ๊บมันกดเลือดอุโตโเลนะเลือดก็ยังบวเติมความโหดหยามันเพิ่มไปหน่อยมันคือเกี่ยมื่นตั้งแม่งเก้าสิบไปเลืดส่วนที่สามสิบมือเข้าใจหรอตั้งแม่งเก้าสิบเออมีอะไรอ,อีกบอกว่าน่าจะบม่มีอย่างอื่บหอก ถ่าสีฟลามทั่วไปได้แค่ได้หน่อยกในน้ำดอกเปิดโหมดห้ารูปดิมึงเีนบอลล้อยเปอรเซ็นต์ลอยเปอร์เซ็นต์ล้นแมนประสบการณ์การตีมอนกูหลายแล้วมันเพิ่มสเตตัดกูมันบอลายสิบสองสักหสิบสิบสิบอ่าพวกนี้ค่าพลัง แนะนำ5,000 6,000หนึ่งกูเป็น2 5 0 0 0หาแล้วพลังต่อสู้กูกูหมักมาฟาร์เามเท่านี้น่อยนงเนึงฟาร์มหมดมือไปสู่ฟาร์ม30ปายทีตัวซีซันกูว่าแหละลงสองห้องแหละฟาร์มหมดมือบดให้เขาเองนะแต่ตัวหมดก็ต้องได้ฟาร์มเพื่เอเรานี่เห็นไะคกูเรียกฟาร์มหายนี่บันกังว เลือกด่านทีเปอร์เซ็นต์ที่มึงตีประคบเนี่เปิดมด้าดูมามึงเลือกบอลจุดที่มึงอันมอนมอนยังประสบการณ์ยังบ่เต็มเดีเ๋มาวะแปดส่วนสิบเจ็ดส่วนสิบแล้วมึงก็กดนำทางไปลดแล้วมันก็กกนนกตีไม่หนีมานะอันนี้กูตั้งดีเฟลไว้แล้วปิดน้าจอดมันก็ตีไม่หนีครับ ต่การติดในต่อตีเป็จะมี่ยอมันบันทึกองตัวแล้วตัวใดฮอตีเจอบทล่าสุดมันก็มันจะบันทึกมันแต่ต้งห่วงแต่ว่าตอนแรกมึงต้องต้องยางปฏีก่อนยางปฏิยางนำทางปฏิแล้วมันติดเส่องแบบอยู่เลย ถึงมือชิอนนชนกกอน้นยางไปบนดอื่นกระส่ามันจะบันทึกค่ามมือยางไปตีทางไปตีล่าสุดดูบุมันต้องยางบันทึกไปตีก่อนแล้วค่อยมอดเครื่องใช้มันมือปติมือฟังหนึ่งสวัสดีดพูดดำนะ หมวดพูดดับเออเด้หมวดพูดดนะัใช่แล้วตัวแรกนี่มันเนปะ็นพื้นที่มันก็เลือกแบบตัวกูว่าเมื่อกี้นี่หลงออกซะคือเก่าแหละตัวว่าเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็เลือกแม่งนด์รถหมวดารูม เบิ่งบอลอีเบอลเชียวสีสันบนัวนี้อืมคุณ้ชมตัวสุดท้ายสุดท้ายแม่งมีแต่ตัวอัพของให้เลเวลแม็กเลเวลแม็กซ์ทีเนี้ยบัตเลอร์กับบุพอกป,อป,ประธานโอ้กูได้นช่วงแรกอะกูก็ได้ฟาร์มมันตัวอยกูลืมซื้อปลาไว้ไวไซะมือมือหนึ่งซื้อได้สองหอ่อมีแต่ว่ามึงอย่าลืมซื้อไว้ มือหนึ่งแถมตัวหันมันมีห็นเวลาหมดอายุมันแล้วมันก็ทิ่มตัวไปซื้อเลยซื้อไว้จะไหนมันก็ต้องหีบลงนิ่งอุ้ยบ่ญยัลไงพอละอาชี์ยวา,าวพอละ Ôi Lúc nữa ăn chip nhạt quá